ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິຮອດມື້ຮອດເວັນ <laughs> ແມ່ນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃກ້ຊິຮອດມື້ນັດກັນແລ້ວ ກໍຄືວັນທີ 18 19 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ວັນທີ 17 ກໍນີ້ແຫຼະ ກຳລັງຕັ້ງເວທີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງຕັ້ງເວທີ ກຳລັງຊິແລ້ວ. ມື້ແລງກໍຊິເປີດດີເຈເພິ່ນວ່າ ກໍຊິເປີດ ລອງເປີດດີເຈລອງເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເປັນແນວໃດ ຢູ່ທາງນີ້ ກໍລອງຊິວ່າລອງເປີດດີເຈເບິ່ງວ່າ ເອັຟຊີທາງພະລານຊິເປັນແນວໃດ ກໍລອງເຄື່ອງ ກໍວ່າແມ່ນມາຊາວເຊັກ ມື້ແລງກໍຊິຊາວເຊັກ ຈານອື່ນເພິ່ນວ່າຊິເປີດດີເຈໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງມາຫຼິ້ນນຳກັນ. ມື້ຄືນ ຫຼັງຈາກມື້ຄືນນີ້ກໍເພິ່ນສົມໂພດຢູ່ທາງເບື້ອງນັ້ນພຸ້ນ ທາງວັດພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວັດໂຕມີໄອ້ ມີກວາງນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວັດໂພໄຊ ໂພໄຊເຮົານີ້ແຫຼະ ຢູ່ທາງເບື້ອງນັ້ນ ກໍເລີຍວ່າມາຕັ້ງຢູ່ທາງໂຮງຮຽນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຢູ່ບ້ານໂຮງຮຽນພີ້ ກໍເລີຍວ່າມື້ແລງຊິເປີດດີເຈ ໄປ ໄປເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຕົວພີ່ນ້ອງຕົວນີ້ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ທາງຫຼັງນີ້ລະ <laughs> ພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງແລ້ວ ກຳລັງຊິແລ້ວ ເອົາເຄື່ອງລົງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິເອົາເຄື່ອງລົງໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງເກັບເຄື່ອງເກັບນັ້ນ ມາແຕ່ວັນທີ 13 ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ອັນນັ້ນພຸ້ນ 13 14 ເຮົາກໍມາຮອດນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຢູ່ນີ້ກໍ 14 15 16 17 4 ມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ 5 ແຕ່ວ່າເຮົາເປັນທຳການສະແດງ ຄືອັນນັ້ນແຫຼະ ກຳລັງຕິດຕັ້ງດອກໄຟຮຽບຮ້ອຍໜ້າເວທີນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຕູ້ເພິ່ນກໍຈານນີ້ ເພິ່ນກໍເສີມເຂົ້າມາຮຽບຮ້ອຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍຍັງຊິສັ່ງມາອີກຢູ່ 20 ໜ່ວຍພຸ້ນ ເພິ່ນວ່ານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະຕິວັດໃໝ່ <laughs> ປະຕິວັດຕູ້ໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງເມືອງນີ້. ເຮັດຫຍັງນີ້? ໂອ້ ໜ່ວຍສ້ອມແປງ ເກັບກູ້ລະເບີດ <laughs> ໜ່ວຍສ້ອມແປງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນີ້ ໂອ້ ຄໍຂາດບໍ່?
ແມ່ນ ຄໍຂາດ ທະລຸແຮງ.
ປາດໂທ້ ເປີດປານນັ້ນເນາະ ເປີດດັງອີ່ຫຼີນີ້ ຂອງເວົ້ານີ້
ຄໍຂາດ
ຂະໜາດ
ຄໍຂາດ ຜ່າໄປ ໄປມາ.
ເອີ ນີ້ແຫຼະ ໂອ້ ອາໂບກໍສ້ອມເປັນນຳເຂົາແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍ.
ໂອ້ ເປັນລະນີ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຂາດປຶດປຸ້ນປຶດພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າເພິ່ນໄດ້ສັ່ງເຂົ້າມາໃໝ່. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວແຫຼະ ຢູ່ໂພໄຊນີ້ ເພິ່ນເຮັດຂອດມືສິມທັງມື້ນັ້ນ ໂຕທີ່ວ່າຈາເອົາຄລິບລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ລົງໄດ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະ เฮามาก่อนหน้านั้นเพิ่นก็บุญกองข้าวเฮามาแล้วก็เพิ่นก็เลยว่าบุญขอดบุญสิมแล้วเพิ่นสิเอาให้ เพิ่นสิให้เฮามางานให้ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็เลยตามสัญญา ก็เลยมานี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาก็มาพักอยู่นี่ คันว่าสิกลับเมือก็ว่ามันไกลเนี่ย 200 กว่ากิโล 200 ประมาณ 200 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละหม่องขายเครื่อง ก็สิประมาณ 200 กว่ากิโล เพื่อสิมาฮอดบ้านเฮา ก็เลยว่า โอ้ย แล่นขึ้นมาพี้ซะ เอามาจอดไว้นี่ แล้วมีแต่คนเมือ กลับเมือบ้านเฮาพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่คนเมือกลับเมือบ้านเฮาพุ้น นี่พี่น้อง ระบบยิ่งใหญ่นะพี่น้อง ปีนี้เพิ่นจัดเวทีหรูหราเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เนาะ นี่ล่ะ ก็มื้อแลงเนาะพี่น้อง ก็มาเล่นนำกันได้ เพิ่นก็สิพาพี่พาน้องม่วนเป็นมื้อแรก ก็คือวันที่ 17 พาพี่พาน้องม่วนอยู่วันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ ได้เท่าใดก็ว่ากัน อยู่ทางพี้ล่ะ อยู่ทางโพธิ์ไซเนาะพี่น้องเนาะ โพธิ์ไซ เมืองพระลานไชเนาะพี่น้องเนาะ นี่กำลังติดตั้งเวทีนี่คือสิดี เวทีนี่ก็สิได้ 80% 90% แล้วล่ะ 95% แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ เหลือแต่ว่ามื้อแลง เหลือแต่เปิดติดตั้งแต่ไฟนะพี่น้องนะ ไฟมันคอนวอยขึ้นนะพี่น้อง ก็ติดตั้งไฟแล้ว แล้วก็ถือว่าโอเค ลองเครื่องเสียงได้ ส่วนโต๊ะตั้งมันบ่ยากดอกพี่น้อง คราวเดียวเพิ่นเอาลง โต๊ะตั้งรอแป๊บเดียวก็แล้วพี่น้อง โต๊ะตั้งก็กองอยู่ กำลังสิเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ โต๊ะตั้งก็ได้ เรียบร้อย อยู่ทางเบื้องนี้ อยู่ทางโรงเรียนประถมเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาตรงกันข้ามกันกับไปหน้าวัดโพธิ์ไซนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ตรงกันข้ามกันนั่นแหละ อยู่หน้าวัดโพธิ์ไซตรงกันข้ามกันน่ะ เข้ามา ย่างเข้ามาในงานนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตรงกันข้ามกัน ก็เลยว่า มื้อแลงเพิ่นสิเปิดดีเจเป็นคืนแรกพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็สิเป็นเสพสดเต็มวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงก็มาเล่นนำกันได้พี่น้อง มื้อแลงมาโอ้มาลมมาเล่นนำกันได้เด้อ เดี๋ยววัยรุ่นมารอถ่าเลย วัยรุ่นบ้านเฮาเนี่ย วัยรุ่นมาว่า วัยรุ่นโพธิ์ไซเฮาบ่ วัยรุ่นมาไสน้อนี่เนาะ ว่าได้วัยรุ่น
นาทราย
ฮะ
นาทราย
นาทรายพุ้นบ่
แม่นๆ
โอ้ นาทรายตัวพุ้นคือตัวไหน ทางพุ้นเนาะ ทางแวะเข้าไปเนาะ โอ้ เคยไปอยู่ เมื่อกี้เคยไปเสียบสองเทื่อบ่ ของหนุ่มแสงเดือนเคยไปเด้ตะกี้ บ้านนาทรายเนาะ
แต่นี่บ่มีแล้ว
บ่
ลงไหนวะ
อยากให้ไปบ่ อยากให้ไปบ่
อยากให้ไปแฮงๆ บ่มีหลายเทื่อ บ่มีบุญแบบนั้น
โอ้ ให้
ไปแต่ปี 2017 แล้วจ้ะ
พุ้นละ
เฮิงเห็น
บ่ แต่ 2017 แหละ แต่ 2014 พุ้นบ่จัก <laughs> ก็เว้ากับพ่อบ้านติ นะ จะได้หนุ่มแสงเดือนว่าสินะ ยามมีบุญเนาะ
พ่อบ้านบ่ให้ลงดอก
ได้ ลงได้ คันเว้ากันถืกใจกัน มื้อแลงก็สิเปิดนี่เป็นดีเจ มื้อแลงนี่ก็สิเปิดเป็นดีเจ ເຂົ້າມານັ່ງມາໂອ້ມາລົມມາຫຼິ້ນນຳກັນໄດ້ ມື້ແລງຢູ່ໃນນີ້ ມາຫຼິ້ນນຳກັນເລີຍເດີ້ ມື້ແລງ ມື້ແລງນະພີ່ນ້ອງ. ໄວລຸ້ນມາຈາກນາຊາຍ ເມືອງພະລານໄຊນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ມື້ແລງເຮົາກໍຊິເປີດດີເຈສູ່ພີ່ສູ່ນ້ອງທາງພະລານໄຊພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດຢູ່ໃນງານກໍຕອນນີ້ ມື້ຄືນນີ້ກໍຄືວ່າແຫຼະ ເພິ່ນອັນນັ້ນ ເພິ່ນຫຍັງກໍສົມໂພດ ເພິ່ນສົມໂພດພະມື້ຄືນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະທາງເຂົ້າມາກໍຢູ່ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິເຂົ້າມາເຫັນ ນີ້ແຫຼະທາງເຂົ້າມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນ ທາງເພິ່ນ ເສັ້ນທາງເລກ 9 ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເປັນເສັ້ນທາງເລກ 9 ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເສັ້ນທາງເລກ 9 ພີ່ນ້ອງ ຕົງກັນຂ້າມເໝືອນກັບໂພໄຊເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ໂອ້ ຜູ້ສາວ ບໍ່ມາຫຼິ້ນນຳຂ້ອຍເລີຍບໍ່ມື້ແລງນີ້? <laughs> ມື້ແລງມາຫຼິ້ນນຳແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ມາເດີ້ ມາຫຼິ້ນນຳກັນນີ້ ມື້ແລງນີ້ຊິເປີດ ເນີ້ຍ ພໍ້ຜູ້ສາວພີ່ນ້ອງ.
ເຮັດ 3 ມື້
ເຮັດ 3 ມື້ ວັນທີ 17 18 19 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງມາຫຼິ້ນນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ 17 18 19 ຢູ່ທາງນີ້ແຫຼະ ໂພໄຊ ພະລານໄຊ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງມາຫຼິ້ນນຳກັນ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິສະຫຼຸບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍຂອບໃຈໄປທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ບໍ່ວ່າຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ສຸກໃຈສຸກກາຍ ສຸກສະບາຍດີ.